ครับจุดนี้นะครับต้นนี้เป็นต้นที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับก็คือต้นหนวดปลาหมึกแคระเขียวนะครับหนวดปลาหมึกแคระจะมีแคระเขียวกับแคระด่างนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแคระเขียวซึ่งเป็นไม้ที่ค่อนข้างทนทานวิธีการตัดนะครับเราจะไม่ใช้การตัดตรงเป็นกล่องนะครับเพราะว่าด้วยลักษณะของใบเขาแล้วเนี่ยจะไม่ได้เป็นใบที่แน่นเหมือนพวกชาวฮกเกี้ยนหรือว่านีออนนะครับดังนั้นเราจะใช้การตัดซอยนะครับด้วยการใช้กรรไกรเล็กนะครับกรรไกรสั้นแบบนี้นะครับวิธีการก็คือเราจะเลือกกิ่งที่กระโดดออกมาจากความสูงที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นแปลงนี้เราต้องการความสูงที่หกสิบเซนใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มการตัดแต่งส่วนที่เหนือจากหกสิบเซนนะครับเดี๋ยวให้ทางผู้เชี่ยวชาญมาสาธิตการตัดนะครับว่าเราตัดยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ชิ้นที่เราตัดออกมานะครับแล้วก็แปลงก็จะมีความเรียบร้อยขึ้นนะครับส่วนที่สูงโดดก็จะทำการตัด แต่งซอย ออกไปนะครับ ลักษณะนี้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ